ที่มีนักแสดงหลัก ที่ยังได้รับความนิยมอยู่
อืม
นะครับยกตัวอย่างถ้าสมมติเราพูดถึงคู่จิ้นอย่างเงี้ย คู่จิ้นหลักของเราก็จะอยู่ ยาวมากกว่า นะครับเช่นออฟกันนี่เพิ่งฉลองวันนี้
อืม
ครบด้อมครบ6 ปีอะไรเงี้ยครับ
อืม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 
ประมาณนั้น
อืมก็มี
คือถ้ายังอยู่กันต่อครับเราก็จะต้องแบบทำให้เขาไปต่อได้ให้ดีที่สุด
อืม อืม คือเขาก็ต้องมีกระแสมีละครใหม่ๆมีซีรีส์ใหม่ๆทำให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
Jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi.
และนี่คือทิฟฟานี่จีเธอ
Habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi. Ty ta fale
คู่จิ้นครัชนะคะ
jetën
อาหารเป็นยังไงครับหมอ
vetëm ty
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงของเรานะคะ ออฟจุมพล กันอรรถพันธ์ นีโอตรา